โอ้โห บ้านว้าวไม่ต่างจากอาทิตย์ที่แล้วเลย เอาละครับ <laughs> คุณผู้ชมชาวบ้านและสวนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าของบ้านครับ ชื่อคุณหญิงนะครับเป็นน้องของคุณยูริเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
บ้านนี้ก็จะว้าวเหมือนเดิม เพราะว่าใช้เหล็กสร้างเกือบทั้งหลัง
ใช่ค่ะ
สมเป็นลูกเจ้าของโรงงานเหล็กจริงๆ ผู้ออกแบบนะครับก็คือบริษัท thingsmatter เหมือนเดิม พี่ปัวคุณทอม งานออกแบบคือแบบว้าวมากๆ ว้าวจริงๆนะ ซึ่งการก่อสร้างรวดเร็วมากในการสร้างบ้านด้วยเหล็ก
ใช่
เป็นยังไงครับ
ก็คือเราประกอบโครงสร้างมาจากโรงงานค่ะ มาจากโรงงานที่บ้าน แล้วเราก็มาตั้งโดยทีมงานของเราเอง โดยใช้เวลาแค่1 วัน ในการตั้งโครงทั้งหมดค่ะ
1 วันเท่านั้นในการสร้างโครงเหล็กขึ้นมานะ แล้วสร้างเสร็จทั้งหมดใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 3 เดือนค่ะ
พื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่ด้านใน
ประมาณ 210 ตารางเมตรค่ะ
210 ตารางเมตรก็อยู่ได้เหมือนเป็นห้องห้องกล่องๆแล้วก็มีทั้งหมดกี่ชั้น
ใช่ ถ้าไม่รวมชั้นล่างนะคะ
ครับ
เป็น 3 ชั้น
3 ชั้นตรงนี้ขึ้นไป3
ใช่
ชั้น
ทั้งหมดมี 6 ห้องค่ะ
6 ห้องห้องนอนรวมห้อง
ใช่ห้องครัวใช่
รับแขกห้องนั่งเล่นห้องครัว
ใช่ค่ะ
อยู่ในนี้หมดเลยนะ
ใช่
โดยที่ชั้น1ไม่มีนะแต่ไปใช้ชีวิตชั้น2ชั้น3นะคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆแล้วโจทย์ที่เราให้กับสถาปนิกครั้งแรกเลยว่าเราอยากจะได้บ้านแบบไหน
ใช่ค่ะ ตอนแรกที่คุยกับทางพี่ทอมพี่ปัวนะคะ คือเรามีพื้นที่จำกัด และเราก็ต้องการให้เขาออกแบบความเป็นเราใส่ลงไป เหมือนเราทำงานพวกโครงเหล็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้โจทย์เขาว่าเราอยากจะโชว์ว่าสิ่งที่เราทำมันคืออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเหมือนเราแยกบ้านจากพ่อแม่มา เราก็อยากได้พื้นที่ว่าแบบเรามีลูกเล็ก แล้วเราก็อยู่กับแฟนเรา เราก็อยู่กัน3คนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณว่าแบบเราอยากได้บ้านที่กระทัดรัดเหมาะกับครอบครัวเรา
This is a house built for a steel fabricator for his daughter who studied engineering. They wanted a kind of engineering house, a structurally expressive building. They actually asked us to make it look like a bridge, but the site is kind of an ordinary 15 by 15 meter square surrounded by other houses. It doesn't make any sense to put a bridge here. So we invented a way to find an excuse to have a structurally expressive house.
นี่เราก็เลยมาคิดกันว่าที่เหมือนสะพานนี่มันคือยังไงเนาะก็เลยคิดกันขึ้นมาว่าจริงๆแล้วสะพานเหล็กที่ทางเจ้าของบ้านชอบเนี่ยมันก็คือระบบของ truss ใช่ไหมคะที่มีโครงเหล็กแล้วก็มีเหล็กถักทำหน้าที่เป็นเหมือนคานใหญ่นะคะก็เลยยกตัวบ้านขึ้นโดยที่ให้เสาหลักของบ้านเนี่ยอยู่ตรงกลางบ้าน 6 ต้น ตัวผนังภายนอกเนี่ยก็คือเป็นเหมือน truss ยักษ์2ชั้นที่ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างหลักของบ้าน เสาหลักเลยเนี่ยมี 6 ต้นค่ะแล้วเราจะเห็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็มี 4 5 6 มันจะอยู่ค่อนข้างจะรวบกันอยู่ตรงนี้หมดนะคะ แล้วก็รับบ้านซึ่งจริงๆแล้วมันค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน เพราะมันแผ่ออกใช่ไหมคะ ถ้าโดยแค่นั้นเนี่ยมันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ มันสามารถที่จะ ล้มได้นะคะ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้ก็สำคัญเท่ากับเสาเลย ก็คือเป็น tension rod ที่มันดึงบ้านไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็มายึดอยู่กับพื้นดินตรงนี้ เราออกแบบเหมือน over design อยู่แล้วนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีความมั่นคงระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าคำนวณจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนน้ำหนักบ้านเนี่ย ถ้าไม่มีไอ้ตัวเนี้ยดึงลงใช่ไหมคะ มันก็จะเอ็นมาทางอีกด้านหนึ่งได้อย่างเงี้ยค่ะ ความจริงมุมเนี้ยค่ะ มันจะเห็นโครงสร้าง ของบ้านเนี่ยชัดเลย คือว่าเราจะเห็นเสาที่โชว์ tension control bolt เนาะค่ะ แล้วก็เห็นระบบ truss ใหญ่อะนะคะ ที่มันจะเป็นทะแยงขึ้นไปเนี่ยค่ะ แล้วก็พอดีเห็นตรงนี้พอดีเลยก็คือตัวบานเกล็ดนะคะ อีกไอเดียหนึ่งของบ้านอันเนี้ยก็คือตามชื่อบ้านเลย Box Cutter นะคะ เราออกแบบตัวบ้านเนี่ยจากที่มันเป็นกล่องใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีการตัดกล่องนะคะ โดยที่เหมือนตัดครึ่งบ้านเนี่ย แล้วก็เอาตัวกล่องเนี่ยขยับออกนิดนึง ตัวเนี้ยกลายเป็นบันไดของบ้าน แล้วก็เป็นทางเดินหลักของบ้านเนี่ยค่ะ ซึ่งแกนเนี้ย ตัวหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยเราใช้เป็นบานเกล็ดเนี่ยค่ะ ขึ้นไปถึงชั้นบนเลย แล้วถ้ามองมาอีกด้านหนึ่งด้านข้างเนี่ยก็คือเป็นบานเกล็ดเหมือนกัน
ว้าว บ้านเหล็กอยู่ได้จริงครับนะเพราะความรู้สึกของเป๊กที่เป็นแขกที่เข้ามาครั้งแรก มันมีความโปร่งอยู่
ใช่
คือแสงอาทิตย์เข้ามาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกร้อนเพราะว่าตรงส่วนของทางเดินเนี่ยมีบานเกล็ดที่ทำให้ระบายอากาศได้
ใช่ค่ะ
ตัวฝ้านี่มันคืออะไรครับแล้วมันกันความร้อนได้ไหม
ตัวนี้จะเรียกว่า Metal Deck ค่ะ จริงๆไอ้แผ่นเนี้ยไว้สำหรับรองรับการเทปูนนะคะ คือเราสามารถวางแผ่นเนี้ยกับคานบีมที่เป็นเหล็กได้เลย
อ๋อ ส่วนมากเขาใช้ที่ไหนตามบ้านแบบนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ
ตามพวกโรงงาน
อ๋อใช้ของโรงงาน
ใช่ คืออันเนี้ยจะทำให้เราก่อสร้างได้ไว เราไม่ต้องไปเข้าแบบปูน เราก็สามารถวางแผ่นนี้ปุ๊บ แล้วก็ให้ช่างเทปูนมาเทปูน
เออ
ก็เสร็จเลย
แล้วก็ต้องมีแบบรับน้ำหนักอะไรอีกทีหนึ่งเพื่อความแข็งแรงเจ๋งครับคุณผู้ชมครับติดตั้งเร็วแถมมองไปก็คือก็ได้เท่ไปอีกแบบนึงโอเคตอนนี้ก็รู้แล้วว่าบ้านเหล็กอยู่ได้ด้วยการที่มีโครงสร้างและการใช้วัสดุที่ถูกต้อง
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตามการวาง position ต่างๆการวางตรงนู้นตรงนี้เพื่อให้เหมาะสมและลงตัวเข้ามานะคุณผู้ชมข้างล่างก็จะเป็นบานเกล็ดหมดเลยแล้วก็ล้อขึ้นมาถึงสูงขนาดนี้เลย
ใช่ ค่ะ เดินขึ้นมาจากบันไดใช่ไหมคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณทางเดินทั้งหมดเหมือนทางบ้านนะคะ คนออกแบบเขาก็จะคิดมาให้เราว่าเราจะใช้ตรงนี้เป็นบานเกล็ดเพื่อที่ว่าเวลาเราเปิดบานเกล็ดปุ๊บลมก็จะสามารถโฟลว์ผ่านช่องนี้ไปได้เลย อากาศผ่านได้สบายอะไรก็คือชั้นนี้จะเป็นชั้น2ซึ่งหลักๆเลยในครอบครัวก็จะใช้ชีวิตอยู่กันที่ชั้นนี้เป็นหลัก
โอ้ ชั้นที่ชั้นสอง อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือจะมีห้องครัวมีห้องกินข้าวแล้วก็มีห้องนั่งเล่นเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ยหลักๆเลย
พอเข้ามาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมห้องนั่งเล่นแบบเนี้ยก็คือเป็นห้องนั่งเล่นได้ทานข้าวก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมทำอะไรบ้างกิจวัตรประจำวันในห้องนี้
หลักๆก็คือ เราจะมากินข้าวกันตรงนี้ก็คือพาลูกมาทานข้าวตรงนี้ค่ะ
นั่งคุยเม้าท์มอย
ถ้ามีงานมีอะไรเงี้ยก็เอาโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยมานั่งทำงานตรงนี้ได้
โอเคก็คือทานข้าวทำงานเพราะว่าติดกับห้องครัวตรงนี้เอง
ใช่ ค่ะ
เนาะซึ่งจริงๆแล้วห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ดีก็คืออะไรคุณผู้ชมสมมติว่าแอร์เงี้ยเราก็ไม่ต้องเปลืองแอร์ใช้ BTU สูงๆมากเราก็ประหยัดไฟได้ที่สำคัญพอเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะเห็นตัวโครงสร้างของตึกแล้วยังมีโครงสร้างของตัวตึกเนี่ยเข้ามาอยู่ในห้องด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนงานโชว์
ใช่
อันนี้คือเป็นความต้องการของเราไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือเราบอกกับทางพี่ปัวพี่ทอมไปว่าภายในบ้านเนี่ยให้โชว์โครงสร้างเหล็กด้วย เขาก็เลยออกแบบให้โชว์ออกมาเลยเป็น
ใครที่แบบชอบ Loft Industrial เนี่ยนะ
ใช่
งานโชว์เหล็กที่เป็นคานแล้วก็ดูมีแบบหมุดหมุดน็อตอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะแล้วก็มีตัว truss ที่เป็นตัวเชื่อมอยู่กลางห้องแบบนี้ผมว่ามันก็เท่มากถ้าใครชอบดิบๆนะแม้ห้องเล็กกระทัดรัดนะครับโดยที่ไม่ได้เปลืองแอร์เนี่ยแต่ว่าผมว่า feeling มันก็เหมือนแบบเราอยู่คอนโดอะ
ค่ะ
คอนโดที่แบบมีห้องนี้เชื่อมไปห้องนู้นใกล้ๆง่ายๆเลยแต่มันไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัดเพราะว่า รอบๆคือโปร่งหมดเลย
ใช่ค่ะ
มันเปิดรับวิวจากข้างนอกทำให้เรารู้สึกว่าไม่อึดอัดในพื้นที่เล็กๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้วิวอาจจะเป็นบ้านคนอื่น
ค่ะ
แต่ว่ามีสลิงตรงนี้อยู่
ใช่
สลิงนี้มีไว้เพื่ออะไรครับ
สลิงนี้ก็คือทางสถาปนิกอะค่ะต้องการให้มีต้นไม้เนี่ยเลื้อยให้เต็มพื้นที่นี้เลยเพราะว่าคือเขาอยากให้เราเห็นวิวแบบเขียวๆมองออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้บังตัวบ้านคนอื่นเป็นไอเดียนี้คือไม่แพงแน่นอนเหลือแค่เราจะปลูกต้นไม้ยังไงให้มันเลื้อยได้
ก็คือดูเป็นธรรมชาติใช่ ใช่ ใช่
ก็อันนี้ก็ไม่ได้ยากก็เลือกพันไม้ที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
และเหมาะสมแต่ตอนนี้กำลังเริ่มต้น
ใช่
ข้างบนก็จะมีลีกวนยูห้อยมาแล้วก็ข้างล่างหาพันไม้ที่มันเลื้อยขึ้นไปได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วผมว่าก็ได้ประมาณ 4-5 เดือนมันก็น่าจะเลื้อยเต็มแล้วพื้นที่มุมมองของเราตรงนี้ก็จะเป็นมุมมอง Green Space พื้นที่สีเขียวยิ่งทำให้มันผ่อนคลายแล้วก็ไม่อึดอัด
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังจะมีงานใหญ่เกิดขึ้นอีกแล้ว และเกิดขึ้นถึง 3 งานด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านและสวน Select 2024 นะครับ รวบรวมสินค้าของแต่งบ้านและงานไอเดียต่างๆ ไว้ในที่เดียวนะครับ รับรองเลยว่าช็อปกันเพลินๆแน่นอน รวมไปถึงบ้านและสวน Pet Fest 2024 ด้วยนะครับ งานนี้นะครับสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทุกอย่าง ให้คุณได้ช็อปกันแบบเพลินๆเลยนะครับ รวมถึง Amarin Baby and Kids Fair Play ครับ งานนี้คุณพ่อคุณแม่ห้ามพลาดเด็ดขาดไปเจอกันได้นะครับ ทั้ง 3 งานนี้จัดขึ้นพร้อมกันในวันที่ 23 ถึง 31 มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนานะครับ ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะมาร่วมขายของกับเรา เราเปิดให้จองบูธเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะจ๊ะ
Right now, we're sitting in the second floor living room. Opposite us is the dining room and kitchen. Both of these spaces are cantilevered off of a central hallway. The ground floor is almost completely empty. It has some parking spots and garden. The floor above us contains one bedroom on one side and two bedrooms on the other. The roof has a central staircase going to the top, and there's a laundry space and then a balcony on each side so that you can see the hills around.
อยู่ห้องนี้ค่ะมันจะเห็นได้ชัดเลยว่ามี detail ที่เราพูดถึง โครงสร้างบ้านที่เหมือนเป็น truss ที่คล้ายกับสะพานเหล็กนะคะคือมันเป็นตัวโครงสร้างด้วยแล้วก็เราก็คือเราโชว์มันไปเลยมันคือมันเป็นเหมือนเป็นของตกแต่งไปด้วยเลยอะนะคะแล้วก็จากห้องเนี่ยพอเรามองออกไปเนี่ยความจริงตัว truss เนี่ยค่ะมันก็คือจะออกวิ่งออกไปต่อไปข้างนอกเลยหรือว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะเห็นเหมือนกันนะคะตัวผนังที่เราใช้ปิดโครงสร้างเนี่ยค่ะอย่างห้องเนี้ยจะเห็นได้ชัดว่า ผนังด้านที่มองไปข้างนอกเนี่ยซึ่งข้างนอกเนี่ยมันติดเพื่อนบ้านนะคะมันก็จะค่อนข้างทึบแล้วก็ช่องเปิดหน้าต่างเนี่ยจะไม่ค่อยใหญ่มากแต่ว่าหน้าต่างที่ใหญ่จริงๆละคือหน้าต่างในบ้านคือบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะยกเว้นที่พอเขาขึ้นเข้าไปข้างบนไปดูวิวเนี่ยตัวพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาเหมือนเขามองเข้าหาตัวเองเนาะคือเหมือนอยู่ห้องนี้ก็มองไปเห็นห้องทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะหรือพอขึ้นไปห้องข้างบนเนี่ยก็คือห้องนอนจะอยู่ตรงกันข้ามกันเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นกระจกใสทั้งสองมุมเลยนะคะอย่างอันนี้ก็คือตัวที่เป็นวอยหน้าบ้านที่ในที่สุดจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ค่ะเราก็เลยทำเป็นผนังที่โปร่งเป็นกระจกทั้งหมดเพื่อให้เขามองออกไปสู่สวนข้างล่างได้ค่ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันก็คือจากห้องทานข้าวแล้วก็จากโถงบันไดเนี่ยค่ะก็จะมองไปเห็นสวนแนวตั้งค่ะ
นี่คือห้องอะไรครับ คุณหญิงครับ
อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ คือจริงๆหลักๆเราจะใช้ ห้องเนี้ยเลยค่ะ ที่เป็นหลักเลยในบ้านก็คือเอาลูกมาเลี้ยงห้องนี้มาดูทีวีอะไรกันตรงนี้เวลาแขกมาก็มานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋อ
ในห้องนี้
อืม ซึ่งก็ตามชีวิตประจำวันนะครับ
ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเข้ามาแล้วอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่าแข็งเหมือนข้างนอก พอเข้ามาแล้วมันมีพื้นที่เป็นไม้อยู่
ค่ะ
โต๊ะมันก็มีความเป็นไม้
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่ามันอบอุ่นขึ้น แล้วก็โทนสีเนี่ยที่เป็นโทนสีเทา ที่มันล้อไปกับตัวเหล็ก มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออสบายๆผ่อนคลายเหมือนกัน แต่ถามว่าเข้ามาแล้ว ร้อนไหมตอนแรกกลัว เพราะว่าโอ้โหช่องเปิดที่มันแบบ แสงสว่างเข้ามารอบทิศทางเลยตัวผนังนี่น่าจะช่วย
ค่ะ
นี่คือเป็นผนังอะไรครับ อิฐมวลเบาหรือเป็นอะไรครับ
ผนังนี่ก็ใช้เป็นยิปซัมแต่คือภายนอกของบ้านเลยค่ะ
อุ้ยยิปซัมกันความร้อนได้เหรอฮะ
ก็จะใช้เป็น
อืม
standing seam เป็นผนังคล้ายๆกับพวก metal sheet อะไรประมาณนั้นนะคะก็จะล็อกอีกแบบหนึ่งในแบบเขาเขาเรียกว่า
อืม อืม
standing seam แล้วเราก็จะมีการใช้แผ่นแซนด์วิช
อืม อืม
sandwich panel ค่ะ คือข้างในมันจะเป็นโฟม
อืม อืมเป็นตัวฉนวนกันความร้อนอืม
ใช่แล้วก็กันไฟได้ด้วย แล้วก็จะมีฉนวน
อืม
และถึงจะมาเป็นผนังจริงนะคะในบ้าน
It's important that the wall structure is fairly light because it's cantilevered so far. If this was all brick wall all the way around, the structure wouldn't work anymore. All the steel would have to be next size up.
แล้วมันก็ กันความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารมากเลยค่ะเพราะความที่มันทำงานด้วยกันเป็นระบบเนาะค่ะที่พี่บัวบอกเป็นชั้นๆเนี่ยแต่ว่าความจริงก็คือถือว่ามันก็คือผนังเดียวเนี่ยแหละค่ะก็คือจะมีผนังหนึ่งที่รับความร้อนเต็มๆใช่ไหมคะแล้วก็มีฉนวนกันความร้อนด้วยแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมันมีช่องว่างด้วยซึ่งอากาศเนี่ยแหละก็ ก็ทำหน้าที่เป็นฉนวนเหมือนกัน ก่อนที่มันจะเป็นมาสู่ผนังเบาจริงๆข้างในบ้านค่ะ
ห้องนี้ก็เลยไม่ได้รู้สึกร้อนขนาดนั้นทั้งที่มีช่องแสงเข้าหลายทิศทางนะก็คือต้องมีผนังที่กันความร้อนได้ก็มีผนังอิฐมวลเบาบางส่วนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ส่วนที่ใช้อิฐมวลเบาจะเป็นส่วนบริเวณห้องน้ำทั้งหมด
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีความชื้นมาเกี่ยวข้องสถาปนิกก็เลยออกแบบมาว่าส่วนนั้นจะใช้ อิฐมวลเบา
ที่มันแข็งแรงทนทาน
ใช่
และนี่บ้านก็คือดูสะอาดเรียบร้อยมาก
ค่ะ
เพิ่งคลอดมาไม่นานของเล่นลูกอันมันต้องมีเลยฮะไปอยู่ไหนหมดนะครับ
อันนี้ต้องให้เครดิตกับพี่ทอมพี่ปัวเลยนะคะว่า
อ่าฮะ
detail ต่างๆเนี่ยเขาจะคิดไว้ให้เราหมดเลยก็คือตามผนังอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการทำประตูขึ้นมาให้เป็นห้องเก็บของสามารถเอาของเข้าไปเก็บในนั้นได้แล้วก็ดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรเงี้ย
อือฮึ อ๋อ โอ้โหก็เป็นไอเดียออกแบบที่น่าสนใจมากคือเราคิดว่าเขาสร้างกล่องมาตรงนี้แล้วมันคือการใช้เต็มพื้นที่แล้วแต่ไม่ใช่มันคือกั้นห้องเพิ่มมาเหมือนเป็น partition เพิ่มมาให้เป็นที่เก็บของด้านใน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ในแต่ละห้องก็จะมีโซนเก็บของที่ซ่อนไว้อยู่หมดเลยโอ้โหน่าสนใจมากในการออกแบบ อืม
ห้องนอนทั้ง3ห้องจะอยู่ที่ชั้น3
ครับ
ก็คือมีห้องนี้เป็นห้อง master แล้วก็จะมีห้องนอนเล็กอีก2ห้อง
อือฮึ
อยู่ที่ชั้นเดียวกัน
อือฮึและการออกแบบตกแต่งของเราเองเราเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือเลือก
ค่ะ
mood and tone เองไหมในห้องนี้
เฟอร์นิเจอร์ก็จะมีทางพี่ปัวพี่ทอมเนี่ยค่ะจะช่วยกันเลือกเขาก็จะเลือกมาแล้วก็ส่งมาให้เราดูอีกทีว่าเราชอบแบบไหน
อือฮึ อืม ว่าเราก็เลือกให้มันแบบเข้ากับตัวโครงทั้งหมดใช่ไหมเพราะตรงนี้คือพื้นเขาก็คิดมาแล้วว่าโทนสีนี้
ใช่ ใช่
ห้องนี้ก็จะรู้สึกว่าเหมือนจะอบอุ่นมากขึ้นจะ calm ขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าจากโทนผนังสีขาว
ค่ะ
ก็ปรับมาเป็นแบบผนังสีเทาควันบุหรี่
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ตัวไฟก็คือปรับมาเป็นให้แบบเป็น warm white มากขึ้น
ใช่
โห วิวสวยมากจริงๆคุณผู้ชม คือเขาเลือกดาดฟ้าไว้สองฝั่งเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เห็นภูเขาล้อมรอบ 360 องศา
ใช่เลย ใช่ค่ะคือเราอยากจะขึ้นมาตอนเช้ามีแบบชิลๆขึ้นมาดูวิวตอนเช้าแล้วก็เดินขึ้นมาดูเพราะว่าก็มีเห็นพระอาทิตย์
อืม โอ้
ขึ้นพระอาทิตย์ตกได้จากบนนี้
ก็คือตอนนั้นที่เราคิดไว้เป็นอย่างนี้
ใช่
ก็คือตรงนู้นเป็นฝั่งพระอาทิตย์ตก
ค่ะ
โอ้โหก็คือนั่งชมภูเขาไปแล้วก็พระอาทิตย์รับขอบฟ้าไปฟินมากครับไม่ค่อยได้เห็นแบบบ้านที่เป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็แบบเป็นโครงเหล็กทั้งหมดแต่ข้างในก็รู้สึกว่าอบอุ่นได้แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง
ใช่
detail นะมันขึ้นมาถึงดาดฟ้าเลยนะตรงบันไดคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันก็จะเป็นรูๆอันนี้มีการออกแบบยังไงได้ข่าวว่า detail ของสถาปนิกนี่ลึกล้ำเหมือนกัน
ใช่ ก็คือทางพี่ทอมพี่ปัวค่ะ ก็คือให้ detail มาเลยว่าขนาดของรูจะต้องเป็นเท่าไหร่ห่างเท่าไหร่ใช้วัสดุอะไร
ก็ทำให้บ้านมันโปร่งขึ้นคือเหล็กที่มันทึบอยู่แล้วอ่ะพอมีรูมันก็จะโปร่งขึ้นเราก็รู้สึกว่ามันก็จะมี detail ในงานออกแบบของเขาด้วย
ใช่
แล้วก็ไม่ได้แค่นั้นนะนี่มีตรงนี้ด้วยเล่าให้ฟังตรงนี้หน่อย
อ๋อ
เห็นเส้นตรงนี้เส้นสลิงตรงนี้มันคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมันคือ
ตรงนี้ก็คือ กันนกมาเกาะค่ะ <laughs> ใช่
<laughs> สลิงเนี่ยถามว่าช่วยได้จริงไหม
ช่วยได้ ช่วยได้จริง
ช่วยได้จริงๆนะเนี่ยแค่สลิงตัวเนี้ยแล้วคือถ้าถามว่าสลิงตัวเนี้ยจะหาอะไรมาเสียบอย่างเงี้ยมันก็ดูยากมันก็ไม่สวยนี่คือเป็น detail ที่พี่ปัวพี่ทอมคิดไว้ให้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เนี่ยเป็นแง่งเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือมาจากอะไรเหล็กเหรอ
เป็นสแตนเลสค่ะ ก็คือเราตัด ใช้เลเซอร์ค่ะ จากโรงงานเป็นชิ้นแบบนี้ออกมาเลย
โอ้โหนี่คือ
ค่ะ
detail ของสถาปนิกสุดยอดนะโดยที่เป็นที่กันนกแล้วก็มีอยู่รอบๆตรงดาดฟ้าเลยโอ้โหไหนๆขึ้นมาถึงดาดฟ้าแล้วเรา พาแบบทัวร์ชมรอบบ้านแล้วบ้านเหล็กที่อยู่ได้จริงและอยู่ได้มากี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้เข้ามาอยู่ประมาณ6 เดือนแล้วค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไรไหมในการที่แบบอยู่บ้านเหล็กมันร้อนไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรไหม
มันอยู่ได้จริงๆ บ้านที่ทำจากเหล็ก อยู่สบายด้วยค่ะ
เชื่อว่าวันนี้นะใครที่ชอบบ้านเหล็กแล้วคิดว่าบ้านเหล็กมันจะแข็งเกินไปผมว่ามันอยู่ได้จริงแล้วก็ทำให้มัน soft ลงทำให้ผ่อนคลายลงได้จากมุมต่างๆการใช้โทนสีเอ่ยการวาง layout ของห้องเอ่ยการใส่ green space เพิ่มเข้าไปเอ่ยมันก็ทำให้ความดิบของคุณเนี่ยดีขึ้นไปได้เป็นบ้านดิบดีขึ้นได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณหญิงมากๆนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
รับข่าวสารดีๆ และอัปเดตกิจกรรมพิเศษจากบ้านและสวนได้ก่อนใคร เพียงสแกน QR Code บนหน้าจอทีวี หรือแอดไลน์กับเราได้ที่ @บ้านและสวน
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามรายการบ้านและสวนรวมถึงรายการดีๆอื่นๆในช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับ